คนไร้ญาติขาดมิตร
ครับ
ยายหนิงร้องไห้กอดย่าอุไรวรรณเล่าความประทับใจมิตรภาพของเพื่อนแท้ เบื้องหลังรอยยิ้มและความผูกพันของสองครอบครัวคนดัง มีเรื่องราวแห่งมิตรภาพที่อบอุ่นหัวใจระหว่างยายหนิง คุณแม่ของชมพู่อารยากับคุณแม่อุไรวรรณคุณแม่ของน็อตวิศรุตที่กาลเวลาและโชคชะตาพาให้ทั้งสองท่านนั้นได้มาพบกัน และกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอย่างกลมเกลียว ในรายการสามแซ่บตอนแรกทั้งสองคุณแม่นั้นได้มาพูดแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรื่องราวความผูกพันที่สวยงาม โดยช่วงหนึ่งยายหนิงนั้นได้เล่าด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ ช่วงเวลาที่ยากลำบาก เมื่อสามีของตนนั้นล้มป่วย ต้องเข้ารักษาในห้อง ICU และอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน ตอนนั้นมิสเตอร์เจมส์สามีป่วยหนัก ต้องทำบายพาสถึง 4 เส้น อยู่ ICU นานมาก เราอยู่เมืองไทยตัวคนเดียวไม่มีญาติไม่มีใครเลย อยู่แบบคนไร้ที่พึ่ง แต่ในความโดดเดี่ยวกลับมีแสงแห่งมิตรภาพที่คอยอยู่เคียงข้างอย่างไม่ห่าง นั่นก็คือคุณย่าอุไรวรรณผู้เป็นแม่ของลูกเขย ที่ไม่ได้มาเพียงเพราะหน้าที่ แต่เพราะหัวใจที่เปรียบด้วยความเมตตาและห่วงใย คุณอุไรวรรณมาหาทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3-4 ทุ่ม ไม่เคยขาด ไม่เคยบ่นเหนื่อย ก็ยังไม่กลับ ไล่กลับก็ไม่ไป ความห่วงใยของเขามันซึ้งมากจนพูดไม่ออกเลยจริงๆ คำพูดจากหัวใจของยายหนิงในวันนั้นทำให้ผู้ชมต่างก็รู้สึกถึงความอบอุ่นของความสัมพันธ์ที่เกินคำว่าญาติแต่เป็นเพื่อนแท้ที่อยู่เคียงข้างในวันที่ยากที่สุด และในวันนี้มิตรภาพนั้นก็ยังคงแน่นแฟ้นเป็นเครื่องยืนยันว่าครอบครัวบางครั้งไม่ได้เกิดจากสายเลือดหากแต่เกิดจากหัวใจที่พร้อมจะแบ่งปันความห่วงใยและความเข้าใจซึ่งกันและกัน บอกได้เลยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่ EP ที่ 1 นะคะ สัปดาห์หน้ามีต่อ EP 2 ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ